เส้นทางมัจจุราช ไม่มีเหตุบังเอิญในทางพระพุทธศาสนา ทั้งที่ระมัดระวังแค่ไหน สุดท้ายต้องไปตามชะตากรรม ไม่มีใครที่จะหยุดยั้งความตายได้อย่างแน่นอน และก็คงไม่มีใครคาดเดาได้ว่า ความตายนั้นจะมาถึงตัวเราเมื่อไหร่ แต่เมื่อตายและต้องกลายเป็นผี หรือที่เขาเรียกกันว่าวิญญาณ แล้วทำไมผู้ชายคนหนึ่งจะต้องเดินเข้าไปหาความตาย ทั้งที่วัยของเขานั้นยังไม่สมควรเสียด้วยซ้ำไป แต่ชะตากรรมก็ได้กำหนดให้เขาต้องจากไป เฮ้อแม่ นบว่าเราย้ายบ้านกันดีกว่า นบเบื่อที่นี่มากๆเลย แม่รู้หรือเปล่า ว่าท้ายซอย มีแต่โจรกับยาเสพติดทั้งนั้น เป็นห่วงพี่นกน่ะสิ ทำงานกลับดึกทุกวัน ไม่รู้จะพลาดท่าเสียทีพวกมันเข้าวันไหน อีกหน่อย นบก็ต้องทำงานเหมือนกัน คงจะไปรับพี่นกทุกวันไม่ได้หรอกนะแม่ นบถอนใจยาว พร้อมกับสาธยายเรื่องราว ที่ทำให้เขาต้องอึดอัด ให้ผู้เป็นแม่ฟัง เขาปล่อยให้มันรกอยู่ในหัวสมองมานานแล้ว เพราะเขาเป็นคนเรียบง่าย ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร จึงรู้สึกเบื่อหน่ายที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไป แต่ผู้เป็นแม่และพี่สาวของเขากลับไม่เห็นด้วยกับความคิดของเขา เมื่อคุยกันถึงเรื่องย้ายบ้านทีไร เขาจะต้องเก็บเอาความหงุดหงิด เดินหายเข้าไปในห้องทุกครั้ง ไอ้นบมันก็เป็นซะอย่างนี้แหละ มันคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายหรือไง กว่าจะหาบ้านได้สักหลังหนึ่ง แล้วไหนจะต้องขนย้ายของอีก ของที่มีมันก็ไม่ใช่น้อยๆซะที่ไหน ถ้ามันอึดอัดมากนัก ก็ปล่อยให้มันย้ายไปคนเดียวเลย นกพูดด้วยอารมณ์โมโห ข้าละเบื่อ เมื่อไหร่จะตายสักทีก็ไม่รู้ ไม่มีใครยอมใครเลย สองคนนี้ ผู้เป็นแม่พูดตัดพ้อ สีหน้าบ่งบอกถึงความละเหี่ยใจกับลูกทั้งสอง ในใจของเธอไม่อยากให้ลูกคนไหนต้องออกไปอยู่ตามลำพัง แม่น่ะ ชอบให้ท้ายไอ้นบทุกทีเลย มันถึงไม่ยอมฟังฉัน บ่นอยู่ได้ เดี๋ยวก็เป็นโรคหัวใจหรอก เดี๋ยวโรคหัวใจก็กำเริบหรอก นกพูดตัดบททำให้แม่หยุดนิ่ง เพราะกลัวเป็นโรคร้ายอย่างที่ลูกพูด เพราะเมื่อหลายปีก่อน เธอก็เคยป่วยเพราะโรคนี้มาแล้ว แต่ก็มีบางครั้งที่เธอหมดความอดกลั้น จึงลืมตัว วันรุ่งขึ้นสองพี่น้องก็คุยกันเป็นปกติ 2 เดือนต่อมา อ้าวแม่ เรื่องนั้นว่าไง นบบอกให้เพื่อนติดต่อหาที่อยู่ใหม่ได้แล้วนะ นบพูดและทำหน้าสีหน้าจริงจัง ขณะกำลังประคองไหล่แม่เดินมานั่งคุยที่ระเบียง นบสร้างความกดดันให้แม่อย่างไม่รู้ตัว ไม่ทันแม่จะตอบตกลงปลงใจกับเรื่องของนบ นกก็เดินเข้ามาเสียก่อน ทำให้แม่รู้สึกคลายความกดดันจากเรื่องนี้ไปได้ แกมาก็ดีแล้ว เปิดทีวีให้แม่ดูหน่อย แม่ชวนนกคุยเรื่องอื่น จึงทำให้นบลุกออกจากบ้านไปอย่างไม่ค่อยจะสบอารมณ์สักเท่าไหร่ แม่มองพร้อมกับตำหนิลูกชายของตนอยู่ในใจ ไอ้นบพูดเรื่องย้ายบ้านอีกแล้วละสิ แม่หนักใจก็ปล่อยให้มันไปคนเดียวเลย นกเริ่มโมโหนบ แม่ว่าย้ายไปก็ดีเหมือนกันนะ อยู่ไปก็ต้องคอยระวัง ไม่รู้ว่าพวกเองจะพลาดวันไหน ไอ้นบมันเป็นผู้ชายก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ ไม่เหมือนเอง มีอะไรขึ้นมาจะเอาอะไรไปสู้กับพวกมันล่ะ ในที่สุดแม่ก็ใจอ่อน ย้ายบ้านตามที่นบบอก แม่เตรียมตัวเตรียมใจ พลัดถิ่นฐานที่อยู่มานานกว่า50 ปี นกได้แต่ก้มหน้ายอมรับ และทำตามที่แม่และนบเห็นพ้องต้องกัน ลำพังเสียงข้างน้อย คงต่อรองหรือหยุดความต้องการของแม่และนบไม่ได้แน่1 เดือนต่อมา นบและทุกคนในบ้านก็ช่วยกันขนย้ายข้าวของไปอยู่บ้านใหม่ ซึ่งนบคิดเสมอว่ามันเป็นที่ที่เขาและทุกคนในบ้านต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน สิ่งแวดล้อมและฐานะความเป็นอยู่ของผู้คนแถวนั้น ก็ต่างกับที่อยู่เดิมมาก ตั้งแต่ย้ายบ้านเข้าไปอยู่ที่ใหม่ นบก็เริ่มสนิทสนม คุ้นเคยกับเพื่อนวัยไล่เลี่ยกัน นบไม่มีเกณฑ์ตัดสินใจในการพบหาเพื่อน เพราะเขาอาศัยดูคนเพียงแต่ภายนอกเท่านั้น เป็นคนที่อ่านใจคนไม่ออก เดาใจใครไม่เป็นเลย วงจรการคบหาของนบจึงอยู่ที่ความพึงพอใจเป็นส่วนตัว ทำให้เขามีคนรู้จักมากมาย เพียงไม่กี่เดือน ใครๆก็ต้องรู้จักนบ ส่วนนกนั้นยังคงไม่พ้นกับการที่ต้องออกเดินทางแต่เช้าตรู่ไปทำงาน กว่าจะกลับถึงบ้านก็ค่ำ บางคืนก็อาจจะดึกถึงดึกมาก แต่นกก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย เพราะนึกถึงเม็ดเงิน ที่จะได้รับมาจุนเจือให้กับแม่บางส่วน พี่ว่าย้ายมาอยู่เป็นสัดส่วนอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ดีกว่าอยู่บ้านเช่า ฝาผนังติดกันแบบนั้น นกชวนนบคุยเมื่อมีเวลาเหลือพอให้เป็นการพักผ่อน ส่วนแม่ของทั้งคู่ก็รู้สึกสบายตัวขึ้นเพราะไม่แออัดอึดอัดเหมือนเมื่อก่อน หมู่บ้านนั้นถึงแม้ว่าจะมีบ้านจำนวนหลายร้อยหลังคาเรือน แต่ทุกคนก็รักษาความสะอาดเป็นอย่างดีหลังเที่ยงคืนหากบ้านไหนที่ยังไม่หลับก็มักจะได้ยินเสียงยามตีระฆังบอกเวลาจนกระทั่งเวลา6 โมงเช้าทุกหลังคาเรือนต่างก็รีบออกไปทำงานอยู่ที่นั่นได้ไม่กี่ปีนบก็ตัดสินใจซื้อรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง เพื่อใช้เป็นพาหนะพานกซ้อนท้ายไปส่งที่ป้ายรถ เพื่อรอรถพนักงานมารับ จากนั้นนบก็ขี่รถ ต่อไปอีกไม่ไกลนักก็ถึงที่ทำงานของตน ระหว่างที่แม่อยู่บ้านคนเดียวก็จะมีคนเข้าออกไม่ขาดนับวันก็คล้ายสมาคมเล็กๆแห่งหนึ่ง เฮ้ยไอ้นบ ไอ้นบอยู่หรือเปล่าวะ ไม่เห็นรถสงสัยมันคงออกไปแล้วสวัสดีครับแม่ สมศักดิ์ซึ่งเป็นเพื่อนคนหนึ่งของนบยืนตะโกนอยู่หน้าบ้าน เมื่อไม่ได้ยินนบตอบรับเขาก็บ่นพึมพำกับตัวเองเบาๆก่อนจะถอยหลังกลับไป ใครน่ะเอะอะโวยวายแต่เช้าเลยไอ้นบมันไปทำงานแล้วอ๋อเจ้าศักดิ์เองเหรอมาเข้ามาก่อนลูกมีอะไรกับไอ้นบหรือเปล่าล่ะ แม่พูดพร้อมกับเดินออกมาเปิดประตูรับเห็นหน้าคุ้นๆจึงชวนเข้าบ้าน ไม่เป็นไรครับแม่ไอ้นบมันคงลืมว่านัดกับผมไว้ ถ้าอย่างนั้นผมขอกลับก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่ำๆผมจะแวะมาใหม่ แล้วพี่นกไปทำงานหรือยังครับ สมศักดิ์ถามสอดสายสายตามองหาเป้าหมาย แท้จริงแล้วเขาอยากจะเจอพี่สาวของนบมากกว่าตัวนบซะอีก เพราะเขาหวังอะไรบางอย่างในตัวเธอ ส่วนแม่และนบนั้นไม่มีใครเอะใจเลยสักนิดเดียว บะท่าทางมันดูแปลกๆชอบกล หรือว่า แม่พูดกับตัวเองและทันทีที่คิดได้ว่าสมศักดิ์อาจจะนำเรื่องไม่ดีมาสู่ครอบครัวของตน ก็รู้สึกเป็นกังวลใจขึ้นมา ระหว่างนั้นแม่ได้แต่คิดเรื่องของนบกับสมศักดิ์ นักลอยนักลอยจ๊ะอยู่หรือเปล่าฉันมีกับข้าวมาให้นักลอยด้วยจ้า พรคนข้างบ้านตะโกน อ้าวพรเองเหรอมาน้ากำลังอยากมีเพื่อนคุยอยู่ด้วยพอดีเลย แม่ของนบเรียกพรขึ้นบ้านพร้อมกับรับอาหารที่พรนำมาฝาก แม่ของนบเดินตรงเข้าไปในครัว พรจึงเดินตามไปช่วยหยิบจับอะไรที่รกหูรกตา น้ากลอยยังทำงานบ้านไม่เสร็จอีกเหรอ วันนี้ตั้งวงได้ไหมเนี่ยฉันหาขาไว้ครบแล้วนะ พรไม่มีธุระอื่นใดสำคัญไปกว่าการมาขอยืมสถานที่เล่นไพ่ น้าว่าวันนี้อย่าเล่นเลยนะ หวั่นๆกลัวว่าไอ้นบมันจะกลับมาเร็วน่ะสิเพราะเมื่อเช้ามีเพื่อนมาตาม เห็นว่ามันนัดกันแล้วคลาดเคลื่อนน้ากลัวว่ามันจะย้อนกลับมาอีกลูกเต้ามันเห็นจะไม่ดี เดี๋ยวมันจะหาว่าเงินที่มันเอามาให้น่ะเอามาเล่นไพ่หมด แกลองไปบ้านยายตุ๊ดูสิ ขานั้นก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน แม่ของนบปฏิเสธจากความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจนัก ทำให้พรรู้สึกผิดหวังเล็กๆเธอจึงหันไปสนใจเรื่องอื่นแทน ไอ้ที่นักลอยว่าเพื่อนเจ้านบน่ะมันคนไหนกัน ฉันเห็นเพื่อนของมันเยอะไปหมด ถามจริงๆน้ารู้บ้างหรือเปล่าว่าลูกชายของน้าน่ะไปคบกับหัวหน้าคิวทางซอยนู้น ฉันละเป็นห่วงจัง พรขมวดคิ้วชนกัน ไหนๆแกลองบอกลักษณะท่าทางของไอ้หัวหน้าคนนั้นให้น้าฟังหน่อยสิ จะใช่คนเดียวกับที่ชื่อสมศักดิ์หรือเปล่า ไอ้เด็กคนนี้หน้าตามันน่ากลัวพิลึก ท่าทางก็แปลกๆยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ แม่ของนบ เริ่มเป็นกังวลใจจึงพยายามคาดคั้นจากพรให้เล่าความจริง ทั้งสองจูงมือออกมานั่งคุยที่ห้องโถงสีหน้าซีเรียสทั้งคู่ ใช่ต้องใช่มันแน่ๆเลยนักลอยบอกเจ้านบนะว่าอย่าไปยุ่งเดี๋ยวจะติดร่างแหไปกับมัน ตอนนี้เขาลือกันว่าไอ้ทรงไอ้ศักดิ์นั่นน่ะ มันหนีคดีปล้นมาจากทางใต้ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันย้อนกลับมาอีกทำไมเมื่อก่อนมันก็อยู่ที่นี่แหละแล้วก็หายไปพักหนึ่ง มันเข้าเข้าออกออกขึ้นโรงพักเป็นว่าเล่นเลยนะ พอเล่าประวัติเท่าที่ตนรู้มา ก่อนที่แม่กับนบและนกจะย้ายเข้ามาอยู่ เล่าเป็นฉากเป็นตอนเลยนะแก รู้เยอะจังเคยเป็นเมียมันมาก่อนหรือไง แม่ของนบพูดหยอก ฉันพูดเรื่องจริงนะไม่เชื่อก็ตามใจนะเห็นเป็นเรื่องสนุกไปได้ ระวังลูกชายของน้าให้ดีเถอะพรพูดเตือน แกเล่ามาให้หมดเย็นนี้น้าจะได้คุยกับไอ้นบให้มันรู้เรื่องถ้าห้ามไม่ฟังแล้วก็จะตัดแม่ตัดลูกกันเลย น้ำเสียงแม่ของนบหนักแน่นสีหน้าจริงจังนั่งจ้องหน้าพรเพื่อฟังคำบอกเล่า เกือบ2 ชั่วโมงที่คนทั้งสองคนสนทนากันอย่างหน้าดำคร่ำเครียดคนไม่มีลูกอย่างพรคงไม่รู้หรอกว่าคนที่เป็นแม่น่ะจะทุกข์แค่ไหนถ้ารู้ว่าลูกของตนนั้นกำลังหลงทางผิด เรื่องที่พรเล่ามาทั้งหมดนั้นย่อมมีที่มาที่ไปแต่บางส่วน พรก็อาจเติมแต่งไปบ้างเพื่อให้ได้อรรถรสของคนที่ชอบเจรจา เมื่อพรเห็นสีหน้าอีกฝ่ายไม่สู้ดีจึงขอตัวกลับบ้าน ฉันกลับก่อนนะ วันหลังค่อยมาเอาชามแกงคืนนักร้อยเจ้านบมาพอดีเลย พรรีบจำอ้าวออกจากบ้านทันทีเพราะดูท่าทางจะไม่ค่อยถูกชะตากับเจ้านบสักเท่าไหร่ แม่ของนบเองก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจแซงเดินไปเปิดตู้เย็น แม่ยายปากปลาร้าประจำหมู่บ้านมาทำไม นบพูดจาด้วยความรู้สึกไม่ชอบ แม่ชวนให้พรมานั่งคุยเป็นเพื่อน เมื่อเช้าแกลืมอะไรหรือเปล่า แม่พูดทิ้งท้ายให้นบคิดเอง ก็เพราะลืมน่ะสิผมถึงต้องลางานกลับมาก่อนเวลาเนี่ย นบบอกความจริงกับแม่สีหน้าของนบเริ่มเป็นกังวล เกรงว่าจะสวนทางกับเพื่อนที่ชื่อสมศักดิ์ ส่วนแม่เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับนบ ก็ชักหวั่นๆใจคิดถึงคำบอกเล่าของคนที่ชื่อพรขึ้นมาทันที แม่ขมวดคิ้วชนกันด้วยความอยากรู้เรื่องของนบ เมื่อเช้าศักดิ์มาหาแก บอกว่านัดไว้มีอะไรกันหรือเปล่าลูก แม่พูดไม่เต็มเสียง ไม่มีอะไรหรอกแม่ไอ้ศักดิ์มันจะไปทำงานที่เดียวกันกับผม ตอนนี้ผมคุยกับเจ้านายเรียบร้อยแล้วเขาบอกให้ผมพาไปสัมภาษณ์ได้เลยผมก็เลยต้องกลับมารอมันคุยเรื่องนี้แหละ นบพูดอย่างมั่นใจท่าทีของนบดูเหมือนไม่สงสัยเบื้องหน้าเบื้องหลังของสมศักดิ์เลย แม่รู้สึกอึดอัดเดินไปเดินมาวนเวียนหลายรอบใช้ความคิด คิดอะไรอยู่ละแม่เดินอยู่ได้ นบถามด้วยความสงสัย แม่หยุดนั่งอยู่กับที่ แล้วเรียกนบเข้ามานั่งใกล้ๆฟังแม่ให้ดีนะนบ เพื่อนคนนี้แม่ขอได้ไหมอย่าไปยุ่งกับเขาเลย ปล่อยให้เขาไปหางานทำที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวแกจะเดือดร้อนไปด้วย เวลาที่เขาทำงานไม่ได้อย่างที่ตั้งใจ แล้วจะเสียคนฝากเปล่าๆนะ แม่พูดเตือนนบด้วยความเป็นห่วง แต่ในใจนั้นอยากจะบอกเล่าพฤติกรรมของสมศักดิ์ให้หมด แต่ก็เกรงว่านบจะไม่เชื่อ อะไรของแม่เนี่ยไอ้ศักดิ์มันจบถึงปริญญาตรีมันจะทำตัวแบบนั้นมันก็โง่แล้ว แม่ไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้ดีกว่า คอยดูพี่นกให้ดีเถอะได้ข่าวว่าช่วงนี้มีหนุ่มๆมาติดพันไม่ใช่เหรอ นบพูดให้แม่รู้สึกสะเทือนใจอีกครั้ง นบนบโว้ยเอ็งอยู่ใช่ไหมล่ะ ข้าเห็นรถเอ็งจอดอยู่ สมศักดิ์ย้อนกลับมาหานบอีกครั้ง เอออยู่โว้ยขอโทษด้วยนะเมื่อเช้ารีบเพราะมีประชุม พอนึกขึ้นได้ก็รีบกลับมาหาเอ็งนี่แหละ นบขานรับแล้วเดินไปหยิบน้ำเย็นมานั่งรอเพื่อนที่โซฟา แม่ของนบรีบลุกเข้าหามุมนั่งให้พ้นสายตาคนทั้งสองเพื่อคอยแอบมองพฤติกรรมของนบและสมศักดิ์1 ชั่วโมงผ่านไปทั้งสองคนไม่ได้คุยเรื่องอื่นเลยนอกจากเรื่องงานท่าทางของนบจริงจังและจริงใจกับเพื่อนคนนี้มาก แต่แม่ก็สังเกตเห็นพฤติกรรมบางอย่างของสมศักดิ์ จากนั้นแม่ก็ลุกเดินออกมาจากด้านหลังบ้านเพื่อไปบ้านพรพอกลับเข้ามาบ้านอีกครั้งนี้ก็ไม่เจอนบและสมศักดิ์แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นสมศักดิ์แต่งตัวสุภาพไม่มีวี่แววของความไม่ดีแฝงอยู่เลย วันนั้นนกเลยต้องเดินทางไปรอรถเอง เฮ้ยไอ้นบ ให้พี่นกซ้อนสามไปด้วยก็ได้ สมศักดิ์พูดและหันไปยิ้มยิ้มกับนก ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่ไปเองได้ ถ้างั้นเรียกมอเตอร์ไซค์มาให้พี่ด้วยกันแล้วกัน นกบอกสมศักดิ์ทำเป็นหยิ่งนะขึ้นมาเร็วๆซ้อนไปด้วยกันนี่ล่ะ ไอ้ศักดิ์ขยับขึ้นมาหน่อย นบสั่งพร้อมกับขยับตัวเองขึ้นไปด้านหน้า สมศักดิ์ขยับตาม นกเลยกระโดดซ้อนท้ายติดไปลงที่ป้ายรถเมล์เหมือนทุกวัน วันหลังผมมารับมาส่งพี่นกดีกว่ามั้ง พี่สาวเองสวยไม่ใช่เล่นนะโว้ย สมศักดิ์พูดขึ้นลอยๆ3 เดือนต่อมา ตั้งแต่สมศักดิ์ได้ทำงานที่เดียวกับนบ สมศักดิ์ไม่เคยเดินทางไปทำงานเองเลยสักวันเดียว เขามักจะมารอนบที่หน้าบ้านทุกวัน เพื่อซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกัน โดยมีนกติดท้ายไปลงป้ายรถเมล์ทุกวัน สองพี่น้องไม่รู้ตัวว่าตอนนี้เพื่อนที่ชื่อสมศักดิ์กำลังคิดปองร้าย อาจเป็นเพราะว่าการกระทำของสมศักดิ์นั้นดีเกินกว่าที่ทั้งสองจะคิดในแง่ไม่ดี คงมีแต่แม่ที่มองทั้งสองคนที่คอยสอดส่องดูอยู่ห่างๆเวลาต่อมาไม่นาน นบก็ได้ตัดสินใจซื้อรถมอเตอร์ไซคันใหม่และใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ราคาของรถนั้น สูงกว่าคนที่เงินเดือนน้อยอย่างสมศักดิ์จะไขว่คว้ามาเป็นของตนเองได้เขาเริ่มมีความโลภอยู่ในใจ คืนหนึ่งเขาจึงคิดหาทางเพื่อที่จะเอารถมอเตอร์ไซค์ของนบ และนกซึ่งเป็นพี่สาวของเพื่อนมาเป็นเมียของตนให้ได้ ระยะเวลายังไม่ถึงปีสมศักดิ์ก็ออกรถมอเตอร์ไซค์กลางเก่ากลางใหม่มาคันหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานสมศักดิ์ก็ออกปากชวนนบกับนกไปเที่ยว โดยมีเพื่อนๆขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันอีก 4-5 คัน บางคนก็ซ้อนสามและในกลุ่มนั้นก็มีผู้หญิงไปด้วย เป็นความสนุกและคะนองของคนเหล่านั้น ทั้งนบและนกก็สนุกจนลืมนึกถึงอันตรายที่กำลังเข้ามาเยือน ส่วนแม่ของนบเอง ก็นึกสังหรณ์ใจ ได้แต่พูดเตือนสตินบแค่นั้น แกนึกยังไงกันถึงจะไปเที่ยวกับพวกไอ้ศักดิ์ แม่ว่าอย่าไปดีกว่าไม่ต้องไปทั้งสองคนนั่นแหละ แม่ห้ามและนึกสงสัยและที่เห็นว่านกสนิทสนมกับเพื่อนของนบเป็นพิเศษทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยกินเส้นกัน ฉันพักร้อนพอดี ไปกันหลายๆคนน่ะสนุกดีแม่ นกพูดไปแต่งตัวไปอย่างมีความสุข เสียงรถมอเตอร์ไซค์ทุกคันบีบแตรเรียกนบอยู่ที่หน้าบ้าน เวลาพลบค่ำแบบนี้ คงไม่มีใครอยากเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ จะมีก็แต่พวกของนบเท่านั้นแหละ จากนั้นทุกคนก็มุ่งหน้าตรงไปยังเส้นทางที่ค่อนข้างเปลี่ยว มีแต่เพียงแสงไฟสลัวๆลมพัดถนนสายนั้นแทบจะไม่มีรถใหญ่ผ่านเลย เฮ้ยทำไมไม่มีรถอื่นวิ่งผ่านเลยล่ะไอ้ศักดิ์ ข้าว่าออกไปขี่ถนนใหญ่ดีกว่ามันอันตรายนะโว้ย นบจอดรถลงข้างทาง แล้วโบกเพื่อให้เพื่อนๆหยุดรถ ก่อนที่จะบอกเพื่อนว่าเส้นทางนี้มันน่ากลัวและอาจมีอันตราย กลัวอะไรวะเพื่อนทางนี้แหละดีแล้วบิดได้เต็มที่นะโว้ยไม่มีลูกระนาดเมื่อวันก่อนข้ามาเซอร์เวย์แล้วไปพวกเราไปกันต่อเลย สมศักดิ์พูดแล้วหัวเราะในความขี้ขลาดของนบ ได้ฤกษ์หรือยังวะไอ้ศักดิ์ข้าว่าตรงนี้มันก็เปลี่ยวพอแล้วนะ เพื่อนคนหนึ่งพูดกับสมศักดิ์ งั้นเอ็งหลบเข้าทุ่งไปก่อนแล้วออกไปตัดหน้ามัน เอาให้รถมันล้ม แล้วจัดการเก็บศพเข้าข้างทางเลยนะเพื่อน ข้าขอเป็นคนแรกนะพี่นกน่ะ บอกไว้ก่อน สมศักดิ์สั่งการเพื่อนจบก็เร่งเครื่องบิดเต็มที่ รถของสมศักดิ์พุ่งไปข้างหน้าทิ้งห่างเพื่อนๆไม่กี่สิบเมตร ทุกคนก็ต้องพากันเบรกตัวโก่ง โอ้ยช่วยด้วยไอ้ศักดิ์ช่วยข้าด้วย เสียงของนบร้องเรียกให้สมศักดิ์ช่วย หลังจากที่รถของเพื่อนอีกคนได้ตัดหน้าไปตามแผนการของไอ้สมศักดิ์เขาเลี้ยวรถกลับมาดูนบทันที เป็นไงบ้างวะดูท่าทางเองไม่เป็นอะไรมากนี่หว่าเฮ้ยแล้วพี่นกล่ะ สมศักดิ์แกล้งพูดซึ่งไม่ตรงกับใจเขายังคิดอีกว่านบน่าจะตายคาที่เสียด้วยซ้ำไป ถึงแม้จะผิดพลาดบ้างแต่สมศักดิ์ก็มีแผนชั่วร้ายไว้แล้วระหว่างที่สมศักดิ์ดูนบอยู่นั้นนกได้หมดสติ และถูกเพื่อนที่ล่วงหน้าไปก่อนลากเข้าข้างทางสมศักดิ์ใจจดใจจ่อเพราะกลัวว่าเพื่อนๆจะลงมือก่อนเขาจึงผลักนบออกจากตัวแล้วฟาดด้วยไม้หน้าสามเข้าอย่างจัง เฮ้ยไอ้ศักดิ์ เอ็งทำอะไรข้าสิ้นเสียงร่างของนบก็ทรุดลงเลือดและมันสมองไหลนองพื้น หยุดหยุดก่อนพวกเอ็งถอยออกมาก่อนเลย ข้าขอก่อนนู่นไปจัดการศพไอ้นบ แล้วใครจะขี่รถคันนู้นก็เชิญขี่กลับไปเลยแต่พอถึงบ้านรถต้องเป็นของข้าคนเดียว สมศักดิ์ร้องห้ามเพื่อนที่กำลังรุมถึงกับร่างที่ไร้สติของนก ชั่วพริบตาเดียวเรือนร่างของนกก็ไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ใดๆปกปิดอยู่เลยสมศักดิ์กำลังเมามันกับรถสวาทคงมีแต่เขาฝ่ายเดียวเท่านั้นที่มีความสุขเพราะอีกร่างไม่ไหวติงเสียแล้ว เฮ้ยนางนกมันตายแล้วนี่ โฮ้ยฆ่าอีกแล้วเหรออ่ะขออีกทีละกัน สมศักดิ์ก้มหน้าก้มตาทำดั่งใจต้องการจนสำเร็จจากนั้นก็ผลักร่างของนกส่งต่อให้เพื่อนในกลุ่มทุกคนรู้ดีว่านกตายแล้วแต่ก็ไม่มีใครกลัวความผิดและบาปที่จะเกิดขึ้น เสร็จแล้วรีบทำลายหลักฐานเลยนะโว้ยอย่าให้เหลือซาก สมศักดิ์สั่งเพื่อนอย่างไม่ละอาย แล้วข้าจะเอาน้ำมันที่ไหนมาราดศพพวกนี้ล่ะ เพื่อนคนหนึ่งถามขึ้นลอยๆ อ้าวก็ข้าให้เตรียมไว้พวกเองเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนล่ะสั่งไม่เป็นงานเป็นการเลยนะพวกนี้ สมศักดิ์พูดอย่างโมโห ก็ข้าซ่อนน้ำมันไว้มันอยู่ตรงนู้น แต่เองก็สั่งให้ข้ามาเก็บไอ้สองคนนี้ตรงนี้แล้วจะให้ข้าทำยังไง เพื่อนในกลุ่มพูดขึ้นด้วยความโมโหเริ่มรู้สึกไม่พอใจสมศักดิ์ที่เอาแต่สั่งและก็ด่าทั้งๆที่มาด้วยกัน เองไปเอามาสิ หรือว่าเองจะลากไอ้สองตัวนี้ไปเผาตรงโน้นก็ลงมือไวๆ สมศักดิ์ย้อนสีหน้าขึงขัง ไอ้ศักดิ์ข้าจะทนเองไม่ไหวแล้วนะโว้ยเองทำอะไรบ้างดิ ไม่ใช่เอาแต่สั่ง ไอ้สิงห์พูดเสียงแข็งทันใดนั้นเองเสียงสุนัขก็เริ่มเห่าหอนไปทั่วบริเวณ จนทุกคนต้องเอามือปิดหู พวกเองมันชั่ว ชั่วเหลือเกิน เองต้องตายตายอยู่บนถนนเส้นนี้เป็นเพื่อนข้า เสียงพูดเยือกเย็น ทุกคนเริ่มรู้สึกหนาวเหน็บและกลัวจนตัวสั่น โดยเฉพาะพวกผู้หญิงที่พากันวิ่งเตลิดเข้าทุ่งเข้าป่ารกไปกันหมดแล้ว สมศักดิ์ไม่เชื่อว่าผีจะหลอกคนได้จริงๆเขาจึงยืนท้าทายเสียงประหลาดที่ดังอยู่นั้น เปรี้ยงเปรี้ยง เสียงฟ้าผ่าลงที่กลางตัวของสมศักดิ์ ทันใดนั้นร่างของนกก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าทำเอาสมศักดิ์ยกมือไหว้ร้องขอชีวิต สักพักเสียงรถมอเตอร์ไซค์ของนบก็ระเบิดดังสนั่นไฟลุกท่วมร่างของสมศักดิ์จนดำเป็นตอตะโก เพื่อนๆที่เหลือต่างก็คว้ารถบิดเครื่องหนีแต่ไปไม่ได้ไกลก็ได้ยินเสียงระเบิดติดต่อกันไปอีกทุกคัน ทุกคนที่อยู่กับรถก็ถูกเผาไหม้จนร่างหงิกร่างงอ นบกับนกไม่ยอมปล่อยให้กลับบ้านเลยสักชีวิตเดียว โปรดติดตามเล่าเรื่องความลี้ลับชุดที่ 21 ในคลิปต่อไป